สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเองครับ วันนี้อยู่กับหญิง และผมชายครับ วันนี้เราจะมาชวนทุกท่านนั่งลงพักกายพักใจ แล้วมองดูสายน้ำไปพร้อมๆกันครับ
พี่ชายคะ หญิงเคยสังเกตนะ เวลาเรามองสายน้ำ มันทำให้เรารู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูก แต่ในขณะเดียวกัน น้ำก็ดูมีพลังมากเลยนะคะ
ใช่ครับน้องหญิง ความมหัศจรรย์ของน้ำคือความยืดหยุ่นครับ น้องหญิงลองสังเกตดูนะ ไม่ว่าเราจะเทน้ำใส่แก้ว ใส่ขวด หรือน้ำที่ไหลไปตามลำธาร น้ำจะปรับตัวตามรูปร่างของสิ่งนั้นเสมอ
อ๋อ เหมือนกับคำว่า ตถตา หรือความเป็นเช่นนั้นเองใช่ไหมคะ คือน้ำไม่ได้ฝืนธรรมชาติของมันเลย
ถูกต้องครับ เมื่อน้ำเจอโขดหินก้อนใหญ่ มันก็ไม่กระแทกให้ตัวเองเจ็บ แต่มันเลือกที่จะไหลอ้อมไปอย่างนุ่มนวล นี่คือบทเรียนแรกที่สายน้ำสอนเราครับ คือการรู้จักปรับตัวและยืดหยุ่นกับอุปสรรคในชีวิต
อีกอย่างหนึ่งที่หญิงนึกได้คือ สายน้ำไม่เคยไหลย้อนกลับนะคะพี่ชาย
เรื่องนี้สำคัญมากครับน้องหญิง ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน วินาทีที่ผ่านไป แล้วก็เหมือนน้ำที่ไหลผ่านเราไป มันไม่มีวันหวนคืนมา หลายคนมักจะทุกข์เพราะพยายามว่ายทวนน้ำไปหาอดีต หรือพยายามกักเก็บน้ำไว้ในมือ ซึ่งสุดท้ายมันก็หลุดลอยไปอยู่ดี
ฟังดูแล้วเหมือนการสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันเลยนะคะ ถ้าเรายอมรับว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป หรือความเป็นอนิจจัง เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายขึ้น ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
ใช่ครับ และความสวยงามที่สุดของสายน้ำคือการที่มันไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ น้ำไม่เคยอวดดี ไม่เคยพยายามจะโชว์ว่าฉันสูงส่ง แต่น้ำกลับเป็นที่ต้องการของทุกชีวิต
จริงด้วยค่ะ ยิ่งเราทำตัวให้เรียบง่าย เหมือนน้ำที่ไหลไปตามธรรมชาติ ใจเราก็ยิ่งสงบ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แค่ไหลไปตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
นั่นแหละครับ คือตถตา ความเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อเข้าใจว่าชีวิตมีขึ้นมีลง มีเฉี่ยว มีนิ่ง เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกสภาวะครับ
วันนี้ได้ข้อคิดเยอะเลยค่ะ จากแค่มองสายน้ำ หญิงหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับพลังใจดีๆ และนำความยืดหยุ่น และการอยู่กับปัจจุบันของสายน้ำไปใช้ในชีวิตดูนะคะ
หากคุณชอบเนื้อหาที่ให้แง่คิดดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดเรื่องราวที่จะช่วยให้ใจเบาสบายขึ้นอีก ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่อง ตถตา ความเป็นเช่นนั้นเองของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราผลิตคลิปดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ผมและหญิงต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสงบใจเหมือนสายน้ำที่ใสสะอาดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ